ครับพบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเบื้องต้นบล็อกไฟฟ้ายี่ห้อ iman นะครับ โดยบล็อกตัวนี้มันก็เป็นบล็อกไฟฟ้ารุ่น i 200ครับ อันนี้จะเป็นตัวเล็กของ iman ตอนที่ผมซื้อนะครับ ตอนนี้ผมไม่ทราบแล้วครับว่ามีตัวเล็กกว่านี้หรือว่าตัวใหญ่กว่านี้รุ่นอันไหนมั่งพอดีผมซื้อมาประมาณปีกว่าๆ2ปีละ ส่วนราคาผมก็ จำไม่ได้แล้วครับ ต้องขอโทษด้วย ในกล่องนะครับ มันจะมีอะไรมาให้มั่ง ก็หนึ่งบล็อกไฟฟ้า แบตหนึ่งลูก ที่ชาร์จ สายสะพาย แล้วก็หัวแปลงเป็นสว่านครับ อันนี้ผมเอง ยังไม่เคยใช้เหมือนกันครับว่ามันใช้อะไรยังไง น่าจะแปลงเข้าไปแล้วก็ ล็อก ใช้ยางรัดไว้น่าจะประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็น่าจะเหมือนใช้อย่างสว่านทั่วไป แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเจาะได้แรงขนาดไหนอะไรยังไงเหมือนกันเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้ เดี๋ยวมาพูดถึงตัวบล็อกกันนะครับ ตัวบล็อก ผมส่วนใหญ่จะ ใช้งานไม่ใช่งานหนักครับ ก็จะถอดน็อตเล็กๆน็อตข้อเหวี่ยงหรืออะไรอย่างนี้ทั่วไปครับ ขัน อุปกรณ์ทั่วไป ตัวนี้ผมเคยมีปัญหาอยู่ครั้งคือ ผมไปไขน็อตล้อหลังมอไซค์แล้วทีนี้ว่าน็อตตัวนั้น ผมใส่ น้ำยากันคายเอาไว้ ประกอบกับว่าตัวนี้มันเป็นตัวเล็กของยี่ห้อ iman ในตอนที่ผมซื้อครับ มันก็เลยมีปัญหาว่า มันไม่ได้ขัน ปืดออกเลย มันจะแบบ ขันแล้วมันจะ ออกยากครับ เพราะว่าเหมือนน็อตมันแน่นด้วย เพราะว่ามันใส่ไปนาน ประกอบกับฝุ่นกับน้ำที่เข้าไปแล้วก็ประกอบกับ น้ำยากันคายที่ผมหยอดไว้ครับ ก็เลยจะขันออกยากนิดนึงครับ แต่ถามว่าขันออกได้ไหมได้ครับ มันก็อาจจะแช่แป๊บนึงครับ กดแช่ปื๊ดปล่อย ปื๊ดปล่อย อะไรสลับนี้ครับ ผมกลัวกดแช่นาน กลัวมอเตอร์มันจะไหม้ครับ ก็เลยว่า มีช่วงให้มันพัก ครับผม ส่วนถามผมคิดว่ามันก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีกำลังซื้อก็ซื้อตัวที่ มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างเป็นตัวเล็ก มันจะบางอย่างมันอาจจะแบบไม่ครอบคลุมว่า อาจจะ สู้ตัวใหญ่ๆไม่ได้ เหมาะเหมือนแบบว่าถ้าเกิดเรามีอู่รถหรือมีร้านซ่อมรถอยู่แล้ว เราก็ซื้อตัวใหญ่ไปเลยครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราซื้อตัวเล็กไป ปรากฏว่าอ้าวมันใช้ขันไม่ได้ เราก็ต้องไปนั่งซื้อตัวใหญ่ หรือว่าซื้อบล็อกลมมาอีก มันก็จะเสียเงิน2รอบ3รอบครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อตัวใหญ่ไปเลย มันอาจจะแพงกว่าตัวเล็กจริง แต่ว่ามันสามารถใช้งานได้ ครอบคลุมหลากหลายมากกว่า มันจะเสียเงินแค่รอบเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ มันในความคิดผมมันจะคุ้มกว่าครับผม ก็มีรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ บางทีผมอาจจะ ตอบ เม้นช้าหรือว่า อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปดูในคอมเมนต์นะเพราะว่าบางทีผมก็ติดงานด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่ค่อยได้ดู ไล่อ่านคอมเมนต์นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจกดแชร์ด้วยนะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะครับ ผมไม่ได้ ค่ารีวิวอะไรจากยี่ห้อ iman นะครับพอดี ผมมารีวิวเฉยๆ ในอุปกรณ์ที่ผมใช้งานครับ โอเคครับ ยังไงผมฝากช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ